โรงพยาบาลศรีวิไล สวัสดีค่ะ
สิบ่ไปไสอยู่ศรีวิไลนำกันนี่ล่ะ มาช่วยกันสร้างพัฒนา ช่วยกันรักษาพี่น้องหมู่เฮา
ยินดีต้อนรับสู่อำเภอศรีวิไล ภูทอกแดนมหัศจรรย์ วัดเวฬุวันเรืองชื่อ อดีตเล่าลือบ้านนาทราย อำเภอศรีวิไลห่างจากจังหวัดบึงกาฬ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คน ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงานและวัยเรียน การประกอบอาชีพส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวนยางพารา โรงพยาบาลศรีวิไล โรงพยาบาลคุณภาพชั้นนำ ประชาชนเชื่อมั่นไว้วางใจ โรงพยาบาลศรีวิไลเปิดให้บริการเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลระดับ S Standard เปิดบริการทั้งหมด สามสิบแปด เตียง บริหารงานนำโดย นายแพทย์กฤษณพงษ์ชุมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีวิไล พร้อมทีมคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาล ซึ่งบริหารงานร่วมกับเครือข่ายสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ห้า แห่ง บุคลากรของโรงพยาบาลศรีวิไลมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน แพทย์ สี่ คน ทันตแพทย์ สี่ คน เภสัชกร ห้า คน พยาบาลวิชาชีพ สี่สิบสาม คน สภาวะสุขภาพของประชาชนอำเภอศรีวิไล สถานะสุขภาพอันดับโรคผู้ป่วยนอก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคฟันผุ Acute Nasopharyngitis Muscle Strain ตามลำดับ อันดับโรคผู้ป่วยใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Gastroenteritis โรคเบาหวาน ซี เค ดี Stage ห้า Concussion Acute Bronchitis ตามลำดับ อันดับโรคเสียชีวิต ปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด โรคมะเร็ง โรคกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน โรคเบาหวาน ซี เค ดี นิวโมเนีย ตามลำดับ แนวทางการส่งต่อผู้ป่วย ส่งต่อโรงพยาบาลแม่ข่ายคือโรงพยาบาลบึงกาฬเป็นหลัก ถ้าเกินศักยภาพจะส่งต่อโรงพยาบาลสกลนคร ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร หนองคาย ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร โรงพยาบาลศรีวิไลใช้ระบบ ฮอส เอ็กซ์ พี เวอร์ชันสี่ เป็นองค์กรไร้กระดาษ ตามนโยบายนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ มีระบบ บี เค เอ็น สารบรรณออนไลน์ ส่งหนังสือผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบ ฮอส Office เช่น การลา การขอรถยนต์ ส่งซ่อม ทางออนไลน์ หน้าเพจโรงพยาบาลเป็นต้น เช่น ระบบ โอ พี ดี ไอ พี ดี Paperless เพื่อสะดวกในการทำงานสำหรับแพทย์ พยาบาล และผู้เกี่ยวข้องทุกคน โรงพยาบาลศรีวิไลมีการทำงานเป็นทีมสหวิชาชีพ อยู่กันแบบพี่น้อง ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีสวัสดิการสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคน เช่น การจัดงานปีใหม่ การแข่งขันกีฬาภายใน จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรนอกสถานที่ มีบ้านพักสำหรับเจ้าหน้าที่ที่เพียงพอ สวัสดิการสำหรับแพทย์ มีการไปรับไปส่งที่สนามบิน ที่บ้าน ตามความจำเป็นทุกครั้ง อำเภอศรีวิไลยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามคือ ภูทอก ห่างจากอำเภอศรีวิไล สิบเจ็ด กิโลเมตร และหินสามวาฬ ห่างจากอำเภอศรีวิไล สิบสอง กิโลเมตร และมีสถานที่สวยและสะดวกสบายอีกมาก โรงพยาบาลศรีวิไล ยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ใจใฝ่เรียนรู้ เพราะเรานั้นคือเรา เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ ชาวบ้านคือชาวบ้าน ที่ต้องการพลังใจ ช่วยกันยกระดับ สุขภาพอนามัย สาสุขศรีวิไล หลอมรวมใจให้ชุมชน
เพราะเรานั้นคือเรา เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ ชาวบ้านคือชาวบ้าน ที่ต้องการพลังใจ ช่วยกันยกระดับ สุขภาพอนามัย สาสุขศรีวิไล ล้อมรวมใจให้ชุมชน